ก็เหลือเวลาอีกเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะครับ โปรแกรมฟุตบอลไทยลีกที่ทุกคนรอคอยตลอดครึ่งปีที่ผ่านมา จะกลับมาทำการแข่งขันสตาร์ทกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ สโมสรกิเลนผยองของเราเนี่ยจะบุกเยือนสุโขทัย เอฟ ซี ณ สนามทะเลหลวงสเตเดียมนะครับ แข่งขันกันดึกที่สุดในวันเสาร์ที่ สิบสอง กันยายนเลย คือแข่งขันกันช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาตรง หรือ สองทุ่มนะครับ แต่ว่าข้อดีถ่ายทอดสดทาง True for You นั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วแฟนบอลของสโมสรกิเลนผยองทั่วประเทศสามารถรับชมเกมการถ่ายทอดสดในนัดนี้ได้นั่นเองนะครับ หรือถ้าเกิดใครต้องการที่จะเชียร์เป็นหมู่คณะนะครับ แอดเรียนเชิญทุกๆคนเลยนะฮะ ไปเชียร์กันที่ตลาดนัดมะลินะครับ ตรงนั้นนะครับ จะมีแฟนคลับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะฮะ มารวมตัวเชียร์กันอยู่ หาของอร่อยๆทาน เครื่องดื่มน้ำเก๊กฮวยเย็นๆทานกันนะครับ เชียร์บอลกันสนุกๆนะฮะ โอ้โห ไล่เชียร์กันได้ตั้งแต่ช่วง หกโมงเย็นเลยนะครับ เป็นฟูแล่มกับอาร์เซนอลเนี่ยพรีเมียร์ลีกก็กลับมาแข่งขันกันในวันนี้วันแรกด้วยเช่นกัน หลังจากนั้น สองทุ่มก็มาดูสุโขทัยกับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะฮะ และช่วงดึกถ้าใครไหว ใครอยู่ไหวนะฮะ <laughs> ก็ตามดูแชมป์เก่านะครับ ลิเวอร์พูลนะฮะ จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมลีดส์ยูไนเต็ดนะฮะ ที่กลับเลื่อนชั้นขึ้นมาสู่ลีกสูงสุดอีกครั้งหนึ่ง ก็ไปเชียร์รวมตัวกันได้ที่ตลาดนัดมะลินะฮะ ที่สำคัญวันนี้มีอีเวนต์งานเรโทรด้วยนะครับ การเอารถเก่าๆ รถคลาสสิกนะฮะ มาแต่งในสไตล์เรโทรนะฮะ ไปถ่ายรูปสวยๆ ไปถ่ายรูปกับพิตตี้ ไปเช็คอินกันนะครับ ก็ถือว่าใช้วันหยุดเนี่ย วันเสาร์เนี่ยให้คุ้มค่านะฮะ ไปดูรถแล้วก็ไปเชียร์ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราที่ตลาดนัดมะลิได้เลยนะครับ ในส่วนแฟนคลับกิเลนผยองที่ได้สิทธิ์ได้โควต้าประมาณสัก สองร้อย ใบนะฮะ ที่จะเข้ามาเชียร์ขุนพลกิเลนผยองของเราณสนามทะเลหลวงสเตเดียมเนี่ย ก็จะ special พิเศษกว่าคนอื่นๆหน่อย ก็จะได้ดูเกมการแข่งขันแบบ ringside ดูได้รอบทิศทางนะครับ ยังไงแล้วก็อย่าลืมนะฮะ ป้องกันโควิด สิบเก้า กันด้วยนะครับ เว้นระยะห่าง ใส่แมสตลอดเวลา แล้วก็ทำความสะอาดมือทุกๆครั้งนะครับ แล้วก็มาร่วมให้กำลังใจขุนพลกิเลนผยอง เอส ซี จี Muangthong United หรือกิเลนสายเลือดใหม่ที่จะลงสนามในเกมยากๆในค่ำคืนนี้นะครับ จริงๆแล้วไทยลีกมันยากทุกนัดแหละครับ เพราะว่าเราเป็นทีมที่เซตขึ้นมาใหม่สร้างขึ้นมาใหม่นะฮะ อย่างที่แอดสัมภาษณ์กุนซือกามาไปเมื่อวานเนี้ยก็เราไม่มีซูเปอร์สตาร์แต่ว่าเราต้องใช้ทีมเวิร์กช่วยๆกัน และทีมของเราก็จะเดินก้าวหน้าไปข้างหน้าได้นั่นเองนะครับ ที่สำคัญเกมไทยลีก มันยากอยู่แล้ว และยิ่งเป็นเกมเยือนมันยิ่งยากขึ้นมาเป็นทวีคูณ น้องๆต้องรวมใจกันเป็นหนึ่งนะครับ เพื่อผ่านเกมการแข่งขันในช่วง สองทุ่มนี้ไปให้ได้ ออกจากสนามทะเลหลวงสเตเดียมด้วยชัยชนะให้ได้นะครับ สู้ๆนะครับ ขุนพลกิเลนผยอง